วัสดีจ้า เลิกงาน มาใหม่ๆ มากินห่อนๆนำกันต้มมาม่า ต้มมาม่าหมูสับจ้ะ ห่อน ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ ที่ทำงาน เออ ก็ป่วยกันตั้งเจ็ดสิบสี่คนเนาะจ้ะเนาะ งานบักโควิดโควิดนั่นแหละ เจ็ดสิบสี่คน ครู ครูสิบสองคนเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็เลยคิดอยากซดห่อนๆซั่นเด้ เหียบ่โอ้ย ถ้วยบักใหญ่เลย มามาจ้ะมาแซ่บๆนำกัน เบิ่งมันนั่น เนาะ เหีย หลายโพด อยากซดจวดจวด มาจ้ะมาจวดจวดนำกัน เหียบ่จ้ะ บ่มีผักเด้อมื้อนี้อ่ะ น้ำหลายโพด มามาบ่เว้าหลายดอก มากินนำกัน ห่อนๆฆ่าเชื้อลง <laughs> ฆ่าเชื้อบักบักโคเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มาซดห่อนๆนำกัน ลงไปมันคือสิ ห่อนวาบขาลงไปเนาะหันขี้ไหลพุ่น <laughs> โอ้ยเว้าบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ อืมแซ่บ เด็กน้อยก็ป่วยหลาย เด็กน้อยโรงเรียน อืม กล้องเนาะจ้ะเนาะ กล้องก็จะบ่เห็นหัวเห็นหาง กล้องมันนั่น ขามันคอยแต่อยู่ลงอยู่ลงมันสิได้ซื้อใหม่อยู่ ต้มมาม่าใส่หมูสับ มันกินบ่ทันได้จ้ะฮ้อนแฮงโพด อืม กินร้อนๆไล่ลงไปเนาะ อืม ร้อนแฮง ซดบ่ทันได้ดีดอกจ้ะร้อนโพด ต้มมาม่า ใส่หมูสับ ร้อน ถ้วยบักใหญ่เลย อืม ร้อนร้อน ซดร้อนร้อน ฆ่าเชื้อ บักโคลงไป <laughs> บ่มีต้นหอม มีแต่ผักอันสลัดหน่อยหนึ่ง อาทิตย์หน้าก็บ่ได้เฮ็ดงานละจ้า ลาอาทิตย์หนึ่ง คนก็แฮ่งแต่ป่วยหลาย สะปลาสะปลา <laughs> อาหารจานด่วน บ่ายสองครึ่ง เลิกงานบ่ายสอง อยู่ไกลๆบ้าน เลยมาก็เลยต้มมาม่ากินเลย มีไข่ต้มอยู่จ้ะ ไข่ต้ม จ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะมันห่อนมันสดบ่ได้ <laughs> พอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ยายหลานพาเพลินได้อจ้าเด้อบ๊ายบาย